สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาชมสวนยางนานะครับ สวนยางนาหน้าแล้งสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นสิงามบ่ สิเป็นจั่งใดมาชมกันเลย นี่ครับ ตอนนี้ลุงจักรก็มาอยู่ในสวนยางนานะครับ ก็เป็นป่ายางนาเด้อพี่น้อง นี่ต้นยางนาล้วนๆ เลยนะครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกไว้หม่องนี้ก็หลายอย่างคักพี่น้องนี่ ตอนนี้ต้นยางนานี่เพิ่นกำลังผลัดใบนะครับ อยู่ในช่วงผลัดใบ นี่ครับ การปลูกถี่ๆ แบบนี้ครับพี่น้อง เฮาก็สิได้ต้นสูงเรียวนะครับ นี่เป็นต้นสูงเรียวพี่น้อง พุ้นอาลาดเลยนะครับ หม่องนี้มีอยู่หลายต้นนะครับ มีอยู่หลายต้น คันผู้ใดอยากได้ต้นยางนาที่สูงๆ แบบนี้ครับพี่น้อง ก็ปลูกถี่นะครับ ปลูกถี่ๆ หม่องนี้นี่ระยะนี่ก็ 2-3 เมตรพี่น้อง 2 เมตรก็มี 3 เมตรก็มีนะครับ แต่ว่าต้นใดอยู่ห่างๆ นี่เพิ่นก็อยากสิใหญ่นะครับ ต้นจะใหญ่สูงนะครับ หน้าแล้งเป็นจั่งใดพี่น้อง ต้นยางนานี่ ช่วงหน้าแล้งนี่เพิ่นสิผลัดใบเด้อครับนี่ เพิ่นสิผลัดใบ นี่ก็เป็นใบของยางนาที่เพิ่นร่วงหล่นลงมานะครับ พี่น้อง นี่ ประโยชน์ของใบยางนานะครับ ช่วงนี้เฮาก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักพี่น้องนี่ เฮาก็มากวาดเอานะครับ กวาดเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักได้นะครับ มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่เพิ่นก็บ่ทันได้กวาดนะครับ นี่ ลุงจักรย่างเข้ามานี่ก็มีแต่ใบยางนาครับพี่น้องนี่ นี่มีแต่ใบยางนาร่วงหล่นเต็มเลยครับนี่ พุ้นครับ เต็มป่าเลย เฮาก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเด้อพี่น้องนี่ มากวาดไปนะครับ เอาไปใส่ไว้ใส่ต้นไม้ใส่พืชนะครับ นี่มื้อนี้ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากเพิ่นผลัดใบแล้วพี่น้องนี่เพิ่นก็สิแตกใบอ่อนขึ้นมานะครับ พร้อมที่จะเกิดเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่พี่น้องนี่ นี่ครับ ใบอ่อนแตกเต็มเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นช่วงฤดูกำลังผลัดใบนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพิ่นก็แตกใบอ่อนแล้ว พอเกิดหน่วย พอเกิดหน่วยพี่น้องก็สิเป็นช่วงประมาณเดือน เดือนกุมภามีนาเด้อครับนี่ กุมภามีนา ลางหม่องก็ไปจนฮอดเมษาก็พร้อมเก็บเมล็ดพันธุ์มาเพาะได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกยางนาเป็นป่าเป็นแถวแบบนี้นะครับ ย่างเข้ามานี่ โอ้ย ร่มรื่นพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นดีคัก นี่ครับ นี่มีต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันไปนะครับ มีแต่ต้นสูงๆ นี่ครับ ข้อดีของการปลูกถี่ๆ ครับพี่น้อง ปลูกถี่แบบนี้ก็สิได้ต้นเรียวสูงเปลานะครับ พุ้นสูงอย่างคักเลย แต่ว่าก็สิบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง ต้นสิบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับ แต่ว่าต้นไหนที่อยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆ เพิ่นก็สิได้ลำต้นใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งสูงพี่น้อง นี่ระยะการปลูกของยางนาก็ควรสิดีก็คืออย่างน้อยก็ 4 เมตรพี่น้อง 4 เมตรนะครับ นี่จั่งหม่องนี้ หม่องนี้ก็ 2 เมตร 3 เมตรก็มีนะครับ นี่มาเบิ่งระยะหม่องนี้ครับพี่น้อง นี่ต้นยางนาสองต้น นี่ครับ สองต้นนี่บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่สองคนโอบได้ครับ นี่หม่องนี้ นี่ครับ ต้นยางนาใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ระยะห่างเพิ่นกะบ่หลายเด้อครับ นี่ระยะห่างกะประมาณ 3 เมตรนะครับ นี่ แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกของป่ายางนาหม่องนี้ เพิ่นก็สิได้ลำต้นที่สูงใหญ่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง เฮาปลูกไว้นำหัวไร่ปลายนานะครับ นำคันแทนาจั่งซี้ครับพี่น้อง นี่ถ้าเฮาอยากได้ต้นสูงๆ เฮาก็ปลูกถี่ซะก่อน ยามนั้นก็ตัดออกพี่น้อง ตัดออกก็จ่งระยะห่างๆ ไว้นะครับ เพื่อที่ลำต้นเพิ่นสิได้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่มื้อนี้ลุงจักรก็มาถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ นี่มีแต่ใบยางนาร่วงหล่นเต็มเลยครับพี่น้อง เหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวลุงจักรสิไปถ่ายทอดให้เบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับ จากใบยางนานี่เขาเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่พี่น้อง ในนี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้เป็นจุดอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันหมดพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็พาเที่ยวชมเบิ่งก่อน นอกจากเฮาสิปลูกต้นยางนาแล้วนี่ เฮาก็สามารถเอากล้วยไม้มามัดไว้ได้ครับ นี่ มาปลูกไว้นำต้นยางนานะครับ หม่องนี้เพิ่นก็ปลูกไว้หลายหลายอันนะครับ นี่กล้วยไม้นะครับ นี่มีแทบหลายต้นอยู่ครับพี่น้อง นี่มีหลายต้น ที่เพิ่นปลูกกล้วยไม้ไว้ กะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นป่ายางนา นี่ครับวิธีการเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็เอาตะแกรงนะครับ เอาตะแกรงมาตีเป็นคอกขึ้นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็เอา นี่ละ เอาใบไม้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่เฮามีวัชพืชอีหยังก็ใส่ลงไปได้ ให้เพิ่นหมักทับถมลงไปในนี่นะครับพี่น้อง นี่มื้อนี้ก็ลุงจักรนำมาฝากนะครับ นี่ครับใบยางนา คันเฮาปลูกหลายๆ เฮาสามารถเอาใบพวกนี้ล่ะครับ นี่ อยู่หม่องนี้นี่ได้ปุ๋ยมหาศาลเลยพี่น้องนี่ ถ้าเฮาบ่หมักแบบนี้ครับ เฮาก็เอาไปใส่ในนาเฮาก็ได้นะครับ เอาไปยายไว้นำไฮ่นาเลยนะครับ ก็สิเป็นปุ๋ยให้นาเฮานะครับ เฮ็ดให้ดินเฮาดีครับพี่น้อง นี่ครับสุดยอดเลย มื้อนี้ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ